ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยาดาวลสา ครูโรงเรียนบ้านห้องขาดหนองตะเคียน กลุ่ม CEO เมืองศรีลำดวนศรีสะเกษเขต 1 ค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคำถามที่เราจะตอบก่อนเข้าชั้นเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนตอบคำที่สะกดด้วยแม่กก แม่กกคือสะกดด้วยตัวอะไรคะ แม่กกคือ กอไก่นะคะ แม่กกคือตัวอะไรนะคะ กอไก่ค่ะ โอเค ตอบคำที่มีกอไก่หรือว่ามาตราตัวสะกดแม่กกได้ทุกคำเลย โอเค เริ่มคนที่หนึ่งค่ะ รก กากมะพร้าว โอเค
สำหรับกิจกรรมข้างต้นนะคะ เป็นกิจกรรมตอบคำถามก่อนเข้าห้องเรียน และก่อนเลิกเรียนของทุกวันค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเริ่มเรียนกันค่ะ การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็ความสะอาดของห้องเรียนนะคะ ซึ่งห้องเรียนของเรามีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน ซึ่งมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ และอยู่ในสภาพที่แข็งแรงปลอดภัย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ซึ่งอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยโต๊ะและเก้าอี้มีความเพียงพอค่ะ ซึ่งครูนะคะก็ได้จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ของใช้ประจำห้องเรียนไว้ในตู้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดและสวยงาม มีความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนค่ะ บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ภายในห้องเรียนนะคะ เราได้มีการจัดมุมต่างๆค่ะ ซึ่งได้แก่มุมผลงานนักเรียน มุมการอ่านหรือว่ามุมนิทานนั่นเองค่ะ รวมไปถึงมุมของที่วางแก้วน้ำ มุมน้ำดื่มและก็มุมแต่งตัวค่ะ ในส่วนของมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมของอุปกรณ์ ICT ที่พร้อมสำหรับการใช้งานค่ะ ด้านบุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครูค่ะ 2. ด้านคุณภาพครู ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ห้องเรียนของเรามีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ตลอดทั้งปี รวมไปถึงมีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ของห้องเราค่ะ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ 3. ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน